ขอให้อาจารย์อัชราช่วยยกตัวอย่างการประยุกต์ใช้สูตรการพยากรณ์โดยวิธีการปรับให้เรียบ exponential แบบง่ายค่ะ
ค่ะ เรามาเปลี่ยนตัวอย่างกันบ้างนะคะ เป็นตัวอย่างที่ 10.3 ชื่อบริษัทจันทราจำกัด เขาต้องการพยากรณ์ยอดขายของงวดที่ 8 แล้วกันนะคะ ซึ่งเขาก็มีการเก็บข้อมูลตั้งแต่งวดที่ 1 ถึงงวดที่ 15 นะคะ นี้วิธีการเนี่ยเพื่อจะเข้าสูตรเนี่ยจะเห็นได้ว่าในสูตรเนี่ยมันจะมี F7 F นี่คือค่าพยากรณ์ในงวดที่ 7 นะคะ ก็ในที่นี้คือวันที่ 7 จากนั้นมี x7 ด้วย x7 เนี่ยคือค่าข้อมูลจริงในวันที่
ค่ะ
7 เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนที่เราจะพยากรณ์เราต้องหาทั้ง F7 แล้วก็ X7 โดยที่เราลองมาดูว่า F7 เนี่ยเราจะหายังไงนะคะ ใน F7 ในที่นี้เราอาจจะบอกว่าหามาจากข้อมูลในอดีต 6 วันที่แล้วก็ได้นะคะ ก็คือแบบแรกที่เราอธิบายกันไปนะคะ เพราะนั้นเราก็ย้อนข้อมูลกลับไป 6 วันบวกกันแล้วก็หารด้วย 6 ค่าพยากรณ์ในตัวอย่างนี้จะได้ 63 นะคะงั้น 63 ตัวนี้คือ F7 เสร็จแล้วเนี่ยเราไปดูข้อมูลจริงในวันที่ 7 มันก็คือ X7
อืมค่ะ
พอได้ทั้ง F7 X7 เสร็จ เราก็กำหนดค่าอัลฟาโดยที่อัลฟาเนี่ยเราบอกว่าเราเชื่อถือข้อมูลจริงในวันที่ 7 เนี่ย 0.4 หรือ 40% ในขณะที่เราเชื่อถือข้อมูลพยากรณ์
ค่ะ
F7 เนี่ยนะคะก็คือ 60% ที่เหลือหรือ 0.6 นั่นเอง จากนั้นเราก็แทนค่า พอแทนค่าเสร็จเราก็จะได้ค่าพยากรณ์ในงวดที่ 8 นะคะ ซึ่งในที่นี้ตามตัวอย่างก็คือ 65.80 ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นการใช้สูตรนะคะมาคำนวณจากโจทย์จริงนะคะเพราะฉะนั้นข้อดีแล้วก็ข้อจำกัดของการใช้วิธีปรับให้เรียบ exponential แบบง่ายคืออะไรคะอาจารย์
ข้อดีก็คือว่าข้อมูลเนี่ยมันราบเรียบก็คือหมายถึงว่ามันไม่แตกต่างกันมากในแต่ละงวดเวลา
ค่ะ
แต่ข้อเสียก็คือว่าเดี๋ยวนี้สถานการณ์อย่างที่ท่านอาจารย์พูดไปก็คือมันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วมากนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย การใช้เทคนิคแบบนี้มันจะทำให้ค่าพยากรณ์อาจจะไม่จริง คือไม่ถูกต้องค่ะ
ค่ะถัดจากการพยากรณ์ด้วยเทคนิคอนุกรมเวลาด้วยวิธีการพยากรณ์แบบทำให้เรียบทั้ง3วิธีแล้วนะคะต่อมาค่ะคือการพยากรณ์ด้วยเทคนิคอนุกรมเวลาด้วยวิธีการพยากรณ์แบบแยกองค์ประกอบกันบ้างวิธีนี้มีลักษณะอย่างไรคะอาจารย์
แบบแยกองค์ประกอบเนี่ยมันก็เหมาะกับข้อมูลประเภทที่เปลี่ยนแปลง บางครั้งก็อาจจะเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลอะไรเงี้ยหรือว่ามีแนวโน้มขึ้นหรือลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือพูดง่ายๆว่าข้อมูลไม่ค่อยคงที่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่า วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ค่อนข้างยาก เพราะว่ามันจะต้องเอาข้อมูลจริงเนี่ยมาแยกออกว่าองค์ประกอบที่มันซ่อนอยู่ในนั้นน่ะมันมีอะไรบ้างลักษณะของมันนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะแยกเป็น 4 องค์ประกอบได้ ก็คือองค์ประกอบที่ 1 ก็คือเป็นลักษณะแนวโน้มหรือเปล่านะคะเป็นเทรนด์ไหมนะคะหรือว่าลักษณะที่
ค่ะ
2 ก็คือเป็นวงจรหรือเปล่านะคะ แล้วลักษณะที่ 3 ก็คือความเป็นฤดูกาลเป็น seasonal ช่วงไหนขายดีช่วงไหนขายไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือว่าเป็นเรื่องของปัจจัยประเภทความไม่สม่ำเสมอ คราวนี้พอเราเอาข้อมูลที่ได้เนี่ยไปแยกทั้ง4ตัวแล้วเนี่ยเรายังต้องไปหาความสัมพันธ์อีกว่าไอ้4ตัวนี้มันมีความสัมพันธ์ในเชิงบวกหรือเชิงคูณ
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นการหาในแต่ละช่วงก็ ค่อนข้างยุ่งยากนะคะแล้วก็พอได้เสร็จมาทั้ง4ตัวก็จะต้องมาเข้าองค์ประกอบว่าถ้าบอกว่าเป็นบวกก็เอา4ตัวนี้มาบวกกันค่ะ
ค่ะขั้นตอนในการพยากรณ์นะคะ สำหรับคนที่ต้องทำการพยากรณ์เนี่ยจะต้องทราบขั้นตอนแล้วต้องทำอย่างไรบ้างคะ
ก็คือในเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยก็อย่างที่บอกก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าข้อมูลเราเป็นยังไงลักษณะข้อมูลเป็นยังไงแล้วเราก็ต้องเข้าใจวิธีการที่จะนำมาใช้ซึ่งมันมีหลายวิธีแล้วเราก็เลือกให้เหมาะสมค่ะ
ค่ะ จากสูตรการคำนวณแล้วก็ตัวอย่างเมื่อสักครู่นี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ด้วยเทคนิคอนุกรมเวลาแต่การพยากรณ์ทางการเงินค่ะก็ยังมีอีกหนึ่งเทคนิคที่สำคัญก็คือเทคนิคความสัมพันธ์ค่ะอาจารย์เพราะฉะนั้นขอเรียนถามว่าการพยากรณ์ด้วยเทคนิคความสัมพันธ์มีลักษณะการพยากรณ์อย่างไรคะ
ค่ะคือด้วยเทคนิคความสัมพันธ์เนี่ยเอาความสัมพันธ์ของรายการในงบการเงินเนี่ยมาสัมพันธ์กันเพื่อหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะซึ่งในที่นี้จะขอยกตัวอย่างเรื่องของการหาเงินทุนส่วนเพิ่มที่ต้องการเป็นเรื่องที่นักการเงินควรจะต้องทราบนะคะสูตรก็คือ AFN เนี่ยนะคะก็คือ Addition Fund Need เนี่ยนะคะก็คือกำไรเงินทุนส่วนเพิ่มที่ต้องการเนี่ยมีค่าเท่ากับสินทรัพย์ที่ต้องการเพิ่มขึ้นลบด้วยหนี้สินที่เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วก็ลบด้วยกำไรสะสมที่เพิ่มขึ้น ซึ่งในสูตรเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันจะมีตัวแปรเยอะมากเลยนะคะเช่นตัว A ดาวเนี่ยมันก็คือสินทรัพย์ที่เพิ่มขึ้นเมื่อยอดขายเพิ่มขึ้น S0 ก็คือยอดขายเดิมนะคะแล้วก็ การเปลี่ยนแปลงของ S นะคะที่เห็นสามเหลี่ยม S เนี่ยนะคะก็คือยอดขายที่เพิ่มขึ้น หรือหามาจากยอดขายใหม่ลบด้วยยอดขายเก่านะคะแล้วก็ตัว L ดาวเนี่ยก็คือหนี้สินหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นเมื่อยอดขายเพิ่มขึ้น แล้ว M เนี่ยก็คืออัตราส่วนกำไรสุทธิต่อยอดขาย แล้วก็ S1 คือยอดขายใหม่นะคะในขณะที่ RR ตัวนี้คืออัตราการเก็บกำไรสะสมไว้ลงทุนต่อ จะเห็นได้ว่าในสูตรนี้มันมีตัวแปรเยอะมากนะคะ
ค่ะ
ซึ่ง S ทั้งหลายเนี่ยก็คือเซลล์นั่นเองก็คือยอดขายนะคะซึ่งมีทั้งยอดขายเดิมนะคะแล้วก็ยอดขายใหม่นะคะแล้วก็ต้องมีการหาอัตราส่วนต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องยกตัวอย่างเช่นอัตรากำไรสุทธิต่อยอดขายนะคะกับอัตราการเก็บกำไรสะสมไว้ลงทุนต่ออะไรพวกนี้เป็นต้น เพราะนั้นการที่จะแทนสูตรนี้ได้เนี่ยมันจะต้องมีงบการเงินในอดีตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เอางบการเงินตัวนั้นนะมาหาตัวแปรที่พูด จากนั้นก็เอาตัวแปรเนี่ยแทนค่าในสูตรก็เรามาดูตัวอย่างกันเลยก็ได้นะคะ
ค่ะ
ตัวอย่างที่ 10.4 ในหนังสือนะคะก็คือบริษัทสมจินจำกัดเนี่ยนะคะเขามีข้อมูลงบกำไรขาดทุนนะคะงบกับงบแสดงฐานะทางการเงินปี 25x8 นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นแล้วมาให้จะเห็นได้ว่าในงบกำไรขาดทุนเนี่ยมียอดขายนะคะ6ล้านแล้วก็หักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะก็จะเหลือกำไรสุทธิ 754,000 ในขณะที่งบแสดงฐานะทางการเงินเนี่ยจะประกอบไปด้วยสินทรัพย์นะคะแล้วก็หนี้สินและก็ส่วนของผู้ถือหุ้น ก็จะมีรายการต่างๆนะคะตามในหนังสือคราวนี้การที่เราจะคำนวณหาตัว addition fund need หรือเงินทุนส่วนเพิ่มเนี่ยเราก็เริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 เลย ก็คือคำนวณยอดขายที่เพิ่มขึ้น ซึ่งอันนี้ก็คือยอดขายเก่านะคะ6ล้านคูณด้วยคาดว่าจะเพิ่มขึ้น 10% เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือ6ล้าน6แสนนั่นเอง ขั้นที่ 2 ก็คือคำนวณหาอัตราส่วนนะคะสินทรัพย์เปรียบเทียบกับยอดขายเดิม ซึ่งอันนี้ก็คือ A ดาวหารด้วย S0 A ดาวคืออะไรนะคะ A ดาวก็คือ 10 ล้านนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันคือสินทรัพย์ที่ ปีที่แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็หารด้วย S0 ก็คือยอดขายเดิม ตัวอย่างนี้จะได้ 1.67 เท่า
ค่ะ
จากนั้นขั้นตอนที่ 3 นะคะ
ค่ะ
ขั้นตอนที่ 3 ก็คือจะหาตัวอัตราส่วนหนี้สินที่เพิ่มขึ้นโดยอัตโนมัติเปรียบเทียบกับยอดขายเดิม ก็คือ L ดาวหารด้วย S0 ซึ่ง L ดาวตัวเนี้ยนะคะ มันก็คือรายการเจ้าหนี้การค้านะคะ600,000นั่นเอง แล้วก็หารด้วยยอดขายเดิมเมื่อกี้นี้ก็คือ 6 ล้าน เพราะฉะนั้นค่าตัวแปรตัวนี้จะได้ 0.1 เท่า จากนั้นขั้นที่ 4 ก็คือคำนวณหาอัตรากำไรสุทธิต่อยอดขาย ซึ่งย่อว่า M เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งกำไรสุทธินั้นจะเป็นรายการสุดท้ายในงบกำไรขาดทุน แล้วก็หารด้วยยอดขายก็คือรายการแรกในงบกำไรขาดทุนก็คือ 6 ล้าน จะได้ค่าออกมาเป็น 0.1423 จากนั้นขั้นตอนที่ 5 ก็คือคำนวณกำไรสะสมนะคะที่เราเก็บไว้นะคะ ในที่นี้ เราเก็บไว้ประมาณ 60% หรือ 0.6 นะคะ
ค่ะ
จากนั้นพอได้ทั้งหมดก็แทนค่าในสูตร พอแทนค่าในสูตร เราก็จะได้คำตอบเงินทุนส่วนเพิ่มที่ต้องการ ซึ่งในคำตอบหนังสือนี่คือ 378,492 บาทค่ะ
ค่ะนี่ก็ถือว่าได้ทราบถึงการคำนวณนะคะแล้วก็การประยุกต์ใช้สูตรนะคะอย่างที่อาจารย์ได้นำเสนอตัวอย่างไปข้างต้นแล้วทีนี้คะนอกเหนือจากเทคนิคดังกล่าวที่อาจารย์กล่าวมานะคะในส่วนของเทคนิคการวางแผนแล้วก็การควบคุมทางการเงินอื่นๆยังมีอีกหรือไม่คะอาจารย์
คือจริงๆแล้วที่เราคุยไปทั้งหมดเป็นเรื่องเทคนิคการพยากรณ์
ค่ะ
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการวางแผน เทคนิคในการวางแผนเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 เทคนิคใหญ่ๆที่นิยมใช้กัน ตัวแรกเขาเรียกว่าการวิเคราะห์ต้นทุนปริมาณกำไร
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตัวที่ 2 ก็คือวิธีอัตราส่วนทางการเงินนะคะ แล้วอันที่ 3 ก็คือวิธีการจัดทำงบประมาณค่ะ
ค่ะในแต่ละวิธีนั้นค่ะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะคะรวมถึงแนวทางที่จะนำมาประยุกต์ใช้นะคะโดยในที่นี้อยากจะให้อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องสูตรแล้วก็ ตัวอย่างสถานการณ์หรือว่าโจทย์ที่สำคัญค่ะ
ได้ค่ะ ในส่วนของวิธีวิเคราะห์ต้นทุนปริมาณกำไรนะคะ วิธีนี้ค่อนข้างสำคัญ เพราะว่าเราสามารถเอาไปพยากรณ์ในเรื่องของกำไรหรือปริมาณขายในอนาคตได้นะคะ
ค่ะ
ซึ่งวิธีนี้มันเป็นการประยุกต์มาจากวิธีจุดคุ้มทุน
อืม
ยกตัวอย่างเช่นถ้าดูในหนังสือเนี่ยจะเห็นได้ว่าใช้ในการพยากรณ์ปริมาณขายเนี่ยโดยที่ ถ้าเราอยากได้กำไรสักก้อนหนึ่งกำหนดเอาไว้ในแผนเนี่ยเราคิดกลับมาซิว่าเราจะต้องขายได้เท่าไหร่ถึงจะได้กำไรตามนั้นเพราะนั้นจะเอาไปใช้ในการวางแผนในการทำงานในปีหน้าได้อย่างดีนะคะสูตรก็คือปริมาณขายเนี่ยเท่ากับต้นทุนคงที่บวกกำไรก่อนภาษีที่ต้องการแล้วก็หารด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วยนะคะซึ่งในเรื่องของการพยากรณ์เนี่ยเราก็ต้องหาว่าต้นทุนคงที่ของกิจการเนี่ยมีเท่าไหร่แล้วก็
ค่ะ
ปีหน้าคาดว่าจะมีกำไรก่อนภาษีเท่าไหร่เอามาบวกกันจากนั้นหารด้วยกำไรส่วนเกินต่อหน่วยซึ่งกำไรส่วนเกินต่อหน่วยตัวเนี้ยหามาจากอะไรหามาจากราคาขายต่อหน่วยลบด้วยต้นทุนผันแปรต่อหน่วย
อืมค่ะ
พอแทนทั้งหมดเข้าไปก็จะรู้เลยว่าปีหน้าเนี่ยจะต้องขายให้ได้ 300,000 หน่วยแล้วจะได้กำไรเท่านี้บาทอย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ อาจารย์อัชราคะแล้วในส่วนวิธีที่2ล่ะคะวิธีอัตราส่วนทางการเงินเรานำมาใช้ในการวางแผนหรือว่าควบคุมทางการเงินอะไรได้บ้างคะ
คือวิธีนี้มันจะเป็นเรื่องของการหาความสัมพันธ์ของรายการในงบการเงินที่สำคัญ
ค่ะ
ตัวอย่างเมื่อกี้เนี่ยที่เราไปพยากรณ์อัตราส่วนหรืออัตราเงินที่ต้องการเพิ่มขึ้นเนี่ยนะคะเรายังมีอัตราส่วนเข้าไปเกี่ยวข้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้สามารถใช้ทั้งการวางแผนแล้วก็การควบคุมซึ่งวิธีอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยเราอาจจะแบ่งตามประเภทได้4ประเภทหลักๆนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นอัตราส่วนในกลุ่มของอัตราส่วนที่แสดงสภาพคล่องนะคะแล้วก็กลุ่มที่2ก็คืออัตราส่วนแสดงความสามารถในการหากำไรส่วนที่3ก็คืออัตราส่วนแสดงโครงสร้างทางการเงินแล้วก็กลุ่มที่4ก็คืออัตราส่วนแสดงประสิทธิภาพในการดำเนินงานซึ่งอันนี้ในหนังสือเนี่ยจะบอกไว้ว่ามีสูตรอะไรบ้างเพราะนั้นนักศึกษาควรจะต้อง เข้าใจในแต่ละสูตรแล้วก็เอาไปใช้ได้ค่ะ
ค่ะและวิธีสุดท้ายค่ะวิธีการทำงบประมาณนะคะซึ่ง ในหลายๆองค์กรธุรกิจเนี่ยก็ต้องคำนึงถึงในเรื่องของงบประมาณด้วยการทำงบประมาณคืออะไรมีขั้นตอนอย่างไรแล้วก็จะนำไปประยุกต์ใช้อย่างไรคะ
จริงๆแล้วในเรื่องของการทำงบประมาณเนี่ยอย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าไม่หน่วยงานทั้งหน่วยงานภาครัฐและก็ภาคเอกชนเนี่ย
ค่ะ
พอสิ้นปีเนี่ยจะต้องมีการทำงบประมาณเพราะฉะนั้นงบประมาณเนี่ยคือการวางแผนล่วงหน้าว่าจะเกิดกิจกรรมอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วจะต้องใช้เงินเท่าไหร่จะมีหน่วยเป็นบาท การทำงบประมาณต้องทำทั้งองค์กรแล้วก็จะต้องทำตั้งแต่งบประมาณขายซึ่งเป็นงบประมาณลำดับแรกเนี่ยนะคะแล้วก็ไล่งบประมาณในทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆค่าใช้จ่ายในการผลิตค่าใช้จ่ายในการขายค่าใช้จ่ายในการบริหารรวมถึงค่าใช้จ่ายในทางการเงินพวกดอกเบี้ยเนี่ยและรวมออกมาเป็นงบการเงินล่วงหน้าก็คืองบกำไรขาดทุนล่วงหน้าแล้วก็งบแสดงฐานะทางการเงินล่วงหน้า
อืม ค่ะ
และพอได้งบเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นแผนละที่ทุกหน่วยงานจะต้องปฏิบัติร่วมกันเหมือนกับว่าเราวางแผนไว้ว่าเราจะผลิตสินค้าเท่านี้
ค่ะ
เราจะใช้เงินเท่านี้บาท ได้กี่หน่วย ถ้าเราทำไม่ได้ตามนั้นสิ้นปีเนี่ยเขาจะเอามาคุมเราอีกทีหนึ่งว่าแผนกับผลเนี่ยผลที่เกิดขึ้นเราผลิตได้แพงกว่าสิ่งที่เราคาดคะเนไว้ตั้งแต่แรก
ค่ะ อืม
เพราะนั้นมันก็เกิดผลต่างงบประมาณก็ทำให้เกิดการควบคุมได้
ค่ะ
เดี๋ยวในหน่วยต่างๆในหนังสือเล่มนี้จะมีการนำเทคนิคการวิเคราะห์อัตราส่วนทางการเงินแล้วก็เรื่องของการงบประมาณเนี่ยไปใช้ในการวางแผนและควบคุมค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้อยากฝากถึงนักศึกษานะคะที่ชมรายการอยู่ว่าในส่วนของเทคนิคการพยากรณ์ทางการเงินแล้วก็การวางแผนการควบคุมทางการเงินในส่วนใดที่นักศึกษาจำเป็นจะต้องทำความเข้าใจเพื่อจะเตรียมสอบนะคะแล้วก็ที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ด้วยค่ะ
คืออยากจะให้ดูตัวอย่างนะคะแล้วก็กิจกรรมแนวตอบเยอะๆเพราะว่าจริงๆตรงนั้นเนี่ยก็เป็นการบอกแล้วว่า คุณจะต้องทำการคำนวณหาค่าพยากรณ์ได้
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ยากนะคะสูตรต่างๆนี้ก็ ไม่ได้ซับซ้อนอะไรแล้วก็ในเรื่องของเทคนิคการวางแผนและควบคุมทางการเงินก็เช่นกันนะคะซึ่งสูตรนี้ก็เป็นการนำไปสู่ในหน่วยต่อๆไปนะคะซึ่งจะเอาไปใช้สำหรับการวางแผนและก็ควบคุมซึ่งมันก็จะมีอย่างเช่นอัตราส่วนทางการเงินเนี่ยก็จะมีประมาณ10 สูตรอย่างเงี้ยเราก็ควรจะต้องเขียนออกมาแล้วก็มานั่งดูว่ากลุ่มนี้มันวัดสภาพคล่องนะกลุ่มนี้วัดเรื่องความสามารถในการทำกำไรทำความเข้าใจกับสูตรนะคะเราก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ยากอะไรส่วนเรื่องงบประมาณเนี่ยจะเห็นได้ว่า ในหนังสือการเงินหลายๆเล่มก่อนที่จะมาถึง วิชานี้
ค่ะ
เจอมาเยอะแล้วค่ะงบประมาณเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้เอาไปใช้เอาไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นในส่วนของการจำสูตรแล้วก็ดูตัวอย่างแล้วก็การประยุกต์ใช้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะคะที่จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหาในหน่วยนี้นะคะวันนี้ทางรายการขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์อัชราชีวตระกูลกิจจากสาขาวิชาวิทยาการจัดการเป็นอย่างสูงค่ะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ทางรายการหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักศึกษาจะสามารถที่จะนำความรู้ที่ได้รับจากการชมรายการในวันนี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะดิฉันขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ การบริหารกิจการไม่ว่าขนาดใหญ่และขนาดเล็กนะคะล้วนแต่จำเป็นต้องอาศัยการตัดสินใจทางการเงินเกี่ยวกับการบริหารเงินทุนหมุนเวียนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเพื่อสร้างมูลค่าและก็ความมั่งคั่งสูงสุดให้แก่กิจการนั่นเองค่ะซึ่งในวันนี้ค่ะนักศึกษาจะได้รับรู้สาระสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการจัดการเงินทุนหมุนเวียนจากอาจารย์ธนพรสวรรค์พิทักษ์สาขาวิชาวิทยาการจัดการที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยประเด็นสำคัญในวันนี้สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะอาจารย์ธนพรคะขอเรียนถามในประเด็นคำถามแรกก่อนว่าเงินทุนหมุนเวียนมีความหมายและก็มีความสำคัญอย่างไรต่อกิจการคะ
ค่ะ เงินทุนหมุนเวียนนะคะ มีความหมายที่สำคัญด้วยกัน 2 ความหมายค่ะ
ค่ะ
ความหมายแรกนะคะ เงินทุนหมุนเวียนเนี่ย หรือเราเรียกว่า working capital คือการลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนค่ะ
ค่ะ
ส่วนความหมายที่2เนี่ย เงินทุนหมุนเวียนเนี่ย เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเงินทุนหมุนเวียนสุทธิ ในภาษาอังกฤษเรียกว่า net working capital นะคะ
ค่ะ
ซึ่งในความหมายที่2นี้เนี่ยจะรวมทั้งทางด้านการใช้เงินทุนและแหล่งที่มาของเงินทุนในระยะสั้นเข้าด้วยกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสูตรก็คือจะเป็นผลต่างของสินทรัพย์หมุนเวียนกับหนี้สินหมุนเวียนนั่นเองค่ะ
อาจารย์ธนพรคะแล้วองค์ประกอบของสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
ค่ะ ตามเงื่อนไขสภาวิชาชีพบัญชีในพระบรมราชูปถัมภ์มาตรฐานการบัญชีนะคะ
ค่ะ
องค์ประกอบของสินทรัพย์หมุนเวียนก็จะปรากฏดังในสไลด์ค่ะ ซึ่งสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยก็คือสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้ภายใน 1 ปี หรือภายในรอบระยะเวลาการดำเนินงานของกิจการค่ะ
ค่ะ
ส่วนทางด้านองค์ประกอบของหนี้สินหมุนเวียนนะคะ ก็ตามมาตรฐานทางบัญชีแล้วเนี่ยก็จะพบได้เห็นได้ในตามสไลด์นะคะ โดยหนี้สินหมุนเวียนเนี่ยเป็นภาระผูกพันทั้งหมดที่เกิดจากการดำเนินงานตามปกติของกิจการ หรือภายในระยะเวลา 1 ปีนั่นเองค่ะ
ค่ะ
โดยเงินทุนหมุนเวียนสุทธิเนี่ยนะคะ สามารถมีค่าเป็นบวก
ค่ะ
เป็นลบ แล้วก็เป็นศูนย์ค่ะ ถ้ามีค่าเป็นศูนย์เนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าปริมาณของสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยเท่ากับปริมาณของหนี้สินหมุนเวียนพอดี เป็นการจัดหาเงินทุนที่มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะกิจการสามารถหาหนี้สินในระยะสั้นเนี่ยมาลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนที่คาดการณ์ไว้ในอนาคตเนี่ยนะคะได้อย่างแม่นยำนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้นะคะ ในเมื่อเรามีการเรียนรู้ในเรื่องของเงินทุนหมุนเวียนแล้วเนี่ย อีกคำหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเรื่องของการจัดการเงินทุนหมุนเวียนค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราควรจะรู้ความหมายของการจัดการเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ซึ่งก็คือการตัดสินใจเกี่ยวกับสัดส่วนและระดับปริมาณการลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนแต่ละรายการ
ค่ะ
รวมทั้งจัดหาแหล่งที่มาของเงินทุนที่จะมาลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนนั้นๆ ให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการจัดการเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมีความสำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าเราสามารถจัดการเงินทุนหมุนเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วเนี่ย
ค่ะ
จะทำให้ผู้บริหารนะคะสามารถวิเคราะห์ดุลยภาพระหว่างผลตอบแทนและความเสี่ยงของกิจการได้ค่ะ ทั้งนี้เนี่ยก็ต้องคำนึงถึงองค์ประกอบสำคัญหลายประการนะคะ
ค่ะ
ได้แก่ความสอดคล้องของกระแสเงินสดรับและกระแสเงินสดจ่ายค่ะ
อืม
ในแต่ละช่วงเวลา
ค่ะ
รวมทั้ง คำนึงถึงต้นทุนทางการเงิน ซึ่งอาจจะเป็นได้แก่พวกดอกเบี้ย แล้วก็ ค่าเสียโอกาสทางการลงทุนเป็นต้นค่ะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเราสามารถจัดการเงินทุนหมุนเวียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ จะทำให้ธุรกิจนะคะ สามารถที่จะมีสภาพคล่องในการดำเนินงาน มีความสามารถในการทำกำไร แล้วก็ยังมีความสามารถในการชำระหนี้ได้ตรงตามกำหนดเวลาด้วยค่ะ
อืมค่ะ แล้วหากเรากล่าวถึงวงจรการหมุนเงินในการดำเนินงานของกิจการแล้วนะคะวงจรดังกล่าวมีลักษณะเช่นไรรบกวนขอให้อาจารย์ช่วยอธิบายภาพวงจรเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินงานของกิจการเพิ่มเติมด้วยค่ะ
ค่ะ วงจรเงินทุนหมุนเวียนนะคะ มีหลักสำคัญที่เริ่มจากการนำเงินสดนะคะ ไปจ่ายค่าใช้จ่ายค้างจ่ายและผลิตสินค้าค่ะ
ค่ะ
และนำออกขายโดยถ้าขายเป็นเงินสดกิจการจะได้รับเงินสดทันทีค่ะ แต่ถ้าขายเชื่อกิจการก็จะมีลูกหนี้ทางการค้า ก็ต้องใช้ระยะเวลาในการรอให้ลูกหนี้ชำระหนี้ หลังจากนั้นจึงจะได้รับเงินสดกลับเข้ามาค่ะ โดยสิ่งสำคัญของวงจรนี้นะคะ ก็คือเรื่องของผลตอบแทน
ค่ะ
ของสินทรัพย์หมุนเวียนแต่ละรายการที่มีความสัมพันธ์ระหว่างกระแสเงินสดรับและก็กระแสเงินสดจ่ายค่ะ เพื่อทำให้กิจการเนี่ยมีสภาพคล่องในการดำเนินงาน
ค่ะ
เพราะการที่กระแสเงินสดรับไม่สอดคล้องกับกระแสเงินสดจ่ายนะคะ จะทำให้เกิดความเสี่ยงค่ะ
ค่ะ
ในเรื่องของการขาดสภาพคล่องได้ทำให้กิจการเนี่ยจะต้องมีการหาแหล่งเงินทุนจากภายนอกนะคะ เพื่อเพิ่มกระแสเงินสดรับนะคะ เช่นจาก หนี้สิน หมุนเวียนหนี้สินระยะยาว หรือว่าจากส่วนของผู้ถือหุ้นเป็นต้นค่ะ
อืม
หรือกิจการอาจจะลดค่าใช้จ่ายบางส่วนนะคะ เพื่อลดกระแสเงินสดจ่ายก็ได้ค่ะ เช่น
ค่ะ
ลดการจ่ายเงินปันผลเป็นต้นนะคะ ดังนั้น วงจรเงินทุนหมุนเวียนเนี่ย จึงมีความสำคัญต่อการดำเนินงานค่ะ เพราะทำให้ธุรกิจเนี่ยสามารถดำเนินงานได้ในแต่ละวัน แล้วก็ไม่เกิดปัญหาการหยุดชะงักของการดำเนินงาน แล้วก็กิจการสามารถอยู่รอดได้นั่นเองค่ะ
ค่ะแล้วการจัดการเงินทุนหมุนเวียนมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญอย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ วัตถุประสงค์หลักของการจัดการเงินทุนหมุนเวียนนะคะ อย่างแรกก็คือเพื่อเพิ่มสภาพคล่องให้มีเพียงพอต่อการดำเนินงานในแต่ละวันได้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็วัตถุประสงค์หนึ่งก็คือว่าเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าของกิจการนะคะ ให้มีมูลค่าที่สูงที่สุดเท่าที่กิจการจะทำได้นะคะ
ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่จะกำหนด ระดับของเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยหลายปัจจัยอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เช่น
ค่ะ
ยอดขายหรือว่าลักษณะการดำเนินงาน ความสามารถในการหาเงินทุน แล้วก็ทัศนคติของผู้บริหาร ในด้านของด้านกำไร หรือว่าทางด้านความเสี่ยงค่ะ นอกจากนี้เนี่ยสภาพตลาดแล้วก็การแข่งขันของธุรกิจในขณะนั้นเนี่ยก็มีผลต่อ การจัดการเงินทุนหมุนเวียนของกิจการด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะแล้วแนวทางในการจัดการเงินทุนหมุนเวียนสามารถดำเนินการได้กี่แนวทางอะไรบ้างคะที่อาจารย์จะแนะนำให้กับในส่วนของกิจการที่ต้องไปดำเนินการค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยการจัดการเงินทุนหมุนเวียนเนี่ยมีแนวทางได้หลายแนวทางเลยอะค่ะแต่ว่าแนวทางส่วนใหญ่เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับประเด็นสำคัญด้วยกัน3ประการนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นแรกคือเรื่องของทัศนคติของผู้บริหารต่อนโยบายเงินทุนหมุนเวียนนะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่2คือเรื่องของความแม่นยำในการคาดคะเนปริมาณแล้วก็ระยะเวลาของกระแสเงินสุทธินะคะก็คือทั้งด้านกระแสเงินสดรับแล้วก็กระแสเงินสดจ่ายด้วยแล้วก็ประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็คือเรื่องของระยะเวลาของวงจรเงินทุนหมุนเวียนและก็สภาพคล่องในการดำเนินของธุรกิจนั้นๆนะคะซึ่งจะแตกต่างกันไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งนี้เนี่ยอย่างแรกที่เราจะต้องในการจัดการเนี่ยแนวทางอย่างแรกเลยนะคะที่เราจะต้องเรียนรู้เนี่ยนะคะเราจะต้องรู้ถึงประเภทของเงินทุนหมุนเวียนก่อนค่ะ
ค่ะ
เงินทุนหมุนเวียนนะคะประกอบไปด้วยกัน2ประเภทหลักๆค่ะคือเงินทุนหมุนเวียนถาวรและเงินทุนหมุนเวียนชั่วคราวค่ะ
ค่ะ
เงินทุนหมุนเวียนถาวรเนี่ยเป็นเงินทุนหมุนเวียนขั้นต่ำนะคะเพื่อทำให้เกิดสภาพคล่องในการดำเนินงานตามปกติในแต่ละวัน แต่ว่าถ้าเป็นประเภทที่2คือเงินทุนหมุนเวียนชั่วคราวเนี่ยเป็นเงินทุนหมุนเวียนที่เพิ่มขึ้นจากจำนวนขั้นต่ำ ที่กิจการจะใช้ในการดำเนินงานปกติค่ะ
ค่ะ
เช่นในช่วงเทศกาลนะคะ กิจการเนี่ยอาจจะต้องมียอดขายที่เพิ่มขึ้นหรือว่ามีการเก็บสินค้าคงคลังไว้มากขึ้น
ค่ะ
ทำให้เงินทุนหมุนเวียน ในส่วนนี้ต้องเพิ่มขึ้นส่วนที่เพิ่มขึ้นนี้ค่ะเราเรียกว่าเงินทุนหมุนเวียนชั่วคราวนั่นเองค่ะ
อืม
ส่วนนโยบายที่นิยมใช้นะคะสำหรับผู้บริหารแล้วเนี่ยมีด้วยกัน3นโยบายค่ะ
ค่ะ
นโยบายแรกเนี่ยค่ะคือนโยบายแบบ hedging policy หรือว่า matching approach นะคะ
ค่ะ
เป็นนโยบายที่ถ้าแปลเป็นไทยก็คือนโยบายสมดุลหรือนโยบายทางสายกลางค่ะซึ่งนโยบายนี้เนี่ยจะเป็นนโยบายที่มีประสิทธิภาพค่ะเพราะว่าเป็นนโยบายการจัดหาเงินทุนตามอายุของสินทรัพย์ที่กิจการต้องการลงทุนโดยจะจัดหาแหล่งเงินทุนระยะสั้นกับสินทรัพย์หมุนเวียนและจัดหาแหล่งเงินทุนระยะยาวกับสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน
อืม ค่ะ อืม
จึงมีความเหมาะสมทั้งด้านต้นทุนแล้วก็ระยะเวลาในการชำระหนี้นั่นเองค่ะ
ค่ะ
ทีนี้นโยบายแบบถัดมานะคะคือนโยบายแบบ conservative approach นะคะเป็นนโยบายแบบระมัดระวังค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าจะเน้นแหล่งเงินทุนที่เป็นแหล่งเงินทุนระยะยาวซะเป็นส่วนใหญ่
อืม
มาลงทุนในทั้งสินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนสินทรัพย์ถาวรแล้วก็สินทรัพย์ชั่วคราวบางส่วนด้วยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนโยบายนี้เนี่ยจะมีสภาพคล่องเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ
แล้วก็มีความเสี่ยงต่ำเพราะว่าเราได้เงินสดที่เราได้จากแหล่งทุนระยะยาวกว่าเราจะชำระหนี้เนี่ยใช้เวลาเป็นมากกว่า1ปีค่ะ3 ปี5ปีอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่านโยบายนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีสภาพคล่องสูงก็จริงนะคะนโยบายนี้เนี่ยก็มีข้อเสียค่ะคือทำให้ความสามารถในการทำกำไรของกิจการเนี่ยอาจจะต่ำลงได้เพราะว่าอย่างเป็นที่ทราบกันดีว่าดอกเบี้ยระยะยาวนะคะมักจะมีอัตราที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เรามาดูนโยบายแบบที่3นะคะเป็นนโยบายแบบ aggressive approach นะคะหรือว่าภาษาไทยก็อาจจะพูดว่านโยบายแบบกล้าได้กล้าเสียค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะว่าเป็นการจัดหาแหล่งเงินทุนส่วนใหญ่จากแหล่งเงินทุนระยะสั้น
ค่ะ
ซึ่งแหล่งเงินทุนระยะสั้นเนี่ยเขาก็จะเอามาลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนชั่วคราวแล้วก็ลงทุนในสินทรัพย์ หมุนเวียนถาวรบางส่วนด้วย จะเห็นได้ว่าแหล่งเงินทุนระยะสั้นเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็มักจะที่จะถูกกว่านะคะ
ค่ะ
ก็เลยเหมือนกับเป็นการเพิ่มความสามารถในการทำกำไรให้กับกิจการแต่ก็มีข้อเสียค่ะเพราะว่า แหล่งเงินทุนระยะสั้นเนี่ยจะครบกำหนดชำระเงินเนี่ยภายใน1ปีเพราะฉะนั้นกิจการเนี่ยก็เลยมีความเสี่ยงที่จะต้องหาเงินเนี่ยมาชำระหนี้ให้ทันนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมีความเสี่ยงในส่วนนี้ที่ความเสี่ยงในเรื่องของการขาดสภาพคล่องทางการเงินได้นะคะ
อื ม ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นกิจการต่างๆนะคะก็ต้องมีการเลือกใช้อย่างเหมาะสมนะคะประเด็นต่อมาค่ะหลังจากที่เราได้ทราบนะคะรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดการเงินทุนหมุนเวียนกันไปพอสังเขปแล้วต่อไปเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับสินทรัพย์หมุนเวียนกันต่อค่ะซึ่งจริงๆแล้วก็ได้มีการกล่าวถึงคำว่าสินทรัพย์หมุนเวียนไปข้างต้นแล้วแต่ในส่วนตรงนี้จะขอให้อาจารย์ธนพรช่วยอธิบายว่าสินทรัพย์หมุนเวียนนั้นแบ่งได้เป็นกี่ประเภทอะไรบ้างคะ
ค่ะก็อย่างที่เห็นในสไลด์ข้างต้นนะคะว่าแบ่งได้หลายประเภทเลยตามมาตรฐานทางการบัญชีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยก็คือเป็นสินทรัพย์ที่สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นเงินสดได้ภายใน1ปีนั่นเองนะคะแต่ว่าวันนี้ค่ะอาจารย์อยากจะเน้นประเด็นสำคัญนะคะโดยเฉพาะทางด้านการคำนวณเพื่อให้นักศึกษาเนี่ยมีความเข้าใจมากขึ้นก็จะขอพูดถึง3ประเภทด้วยกันนะคะก็คือเงินสดลูกหนี้การค้าแล้วก็สินค้าคงเหลือค่ะซึ่งในรายการทั้ง3อันนี้เป็นรายการที่นิยมใช้แล้วก็มีในแทบจะทุกกิจการเลยก็ว่าได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะจากประเภทของสินทรัพย์หมุนเวียนที่อาจารย์ธนพรได้อธิบายไปข้างต้นนะคะว่ามีทั้งในส่วนของเงินสดลูกหนี้การค้าแล้วก็สินค้าคงเหลือนะคะทีนี้แนวทางในการที่จะจัดการสินทรัพย์หมุนเวียนแบบนี้จะต้องทำอย่างไรบ้างคะขอเริ่มที่เงินสดก่อนค่ะ
ค่ะ ในการจัดการเงินสดนะคะเราก็จะมีทั้งการวางแผนและก็การควบคุมค่ะโดยการวางแผนก็ดังที่ปรากฏในสไลด์นะคะแล้วก็การควบคุมก็ปรากฏในสไลด์เช่นกันค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ ครูอยากจะขอเน้นเฉพาะ แนวทางที่เป็นแนวทางที่เป็นที่นิยมแล้วกันนะคะ เพราะว่าเรามีเวลาอย่างจำกัดนะคะอย่างแรกเลยนะคะเครื่องมือแรกเลยก็คือการใช้วงจรเงินสดค่ะ
ค่ะ
โดยสูตรก็ปรากฏดังในสไลด์นะคะวงจรเงินสดจะเท่ากับระยะเวลาผลิตและขายสินค้าบวกกับระยะเวลาเก็บหนี้ลบระยะเวลาชำระหนี้ค่ะ เราก็มาดูที่โจทย์กันเลยดีกว่าค่ะ กิจการแห่งหนึ่งนะคะได้ใช้ข้อมูลในอดีตนะคะทำให้ทราบว่ากิจการมีระยะเวลาการผลิตและขายสินค้าเนี่ย30 วัน
ค่ะ
ระยะเวลาเก็บหนี้ 30 วัน แล้วก็ระยะเวลาชำระหนี้ 15 วันนะคะ เราก็นำมาแทนค่าในสูตรได้เลยค่ะ
ค่ะ
ก็จะเห็นดังภาพนะคะที่ครูได้แสดงเอาไว้นะคะ ก็จะพบว่าวงจรเงินสดก็จะเท่ากับ 45 วันนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ส่วนเครื่องมือที่2นะคะที่เราใช้ในการจัดการเงินสดนะคะก็คืองบประมาณเงินสดนั่นเอง งบประมาณเงินสดเนี่ยจะแตกต่างจากงบประมาณโดยทั่วๆไปค่ะ เพราะว่างบประมาณเงินสดเราจะเน้นเฉพาะเงินสดนะคะ เน้นเฉพาะกระแสเงินสดรับและกระแสเงินสดจ่ายเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ต้องไปคำนึงถึงพวกค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเงินสดที่ไม่ได้เป็นเงินสดนะคะ เช่นพวกค่าเสื่อมราคา
ค่ะ
นะคะ เราก็จะไม่นำมาคำนวณในการ จัดทำงบประมาณเงินสดด้วย แล้วเราก็ไม่ได้เน้นถึงเรื่องกำไร เราเน้นถึงเรื่องกระแสเงินนะคะเป็นหลักเลย
อืม
ทั้งนี้ในการจัดทำงบประมาณเงินสดก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากฝ่ายต่างๆ ในการพยากรณ์ในการจัดทำแต่ละรายการด้วยค่ะ
ค่ะ
ทีนี้บางครั้งเนี่ย กิจการอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าเงินสดขาดมือนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีเงินสดเนี่ยไม่เพียงพอณเวลาในช่วงเวลานั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้นกิจการเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ด้วยวิธีดังที่ปรากฏในสไลด์นะคะ วิธีที่ 1 คือการเร่งเงินสดรับ
ค่ะ
จากไหนบ้างเหรอคะ ก็จากการเก็บหนี้แล้วก็ลดขั้นตอนการดำเนินงานนั่นเองนะคะ
ค่ะ
วิธีที่ 2 คือเพิ่มเงินสดรับ ก็จากการขายสินทรัพย์ หรือว่าจากการเพิ่มราคาสินค้าขึ้นมาเราก็จะได้มีเงินสดที่เพิ่มขึ้นนะคะ
ค่ะ
วิธีที่ 3 คือการชะลอเงินสดจ่ายค่ะ เช่น การเลื่อนการลงทุนหรือว่าเลื่อนการชำระหนี้ไป ก็คือเราสามารถอาจจะประนีประนอมกับเจ้าหนี้นะคะ ว่าเราเงินสดไม่พอขอชะลอการจ่ายไปก่อน
ค่ะ
วิธีที่ 4 ก็คือการลดค่าใช้จ่ายที่เป็นเงินสดลงนะคะ เช่น อาจจะได้ส่วนลดทางการค้า หรือว่ามีการ ลดการจ่ายเงินปันผล แล้วก็อาจจะมีการลดจำนวนสินค้าคงคลังก็ได้ค่ะ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนะคะ กิจการก็ควรจะมีการควบคุมที่มีประสิทธิภาพในแต่ละแผนกด้วย รวมทั้งมีการเลือกแหล่งเงินทุนที่มีต้นทุนต่ำนะคะ โดยอาจจะมีการเปรียบเทียบแหล่งเงินทุนนะคะ ทั้งภายในและภายนอกนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อีกสถานการณ์หนึ่งค่ะ ที่กิจการอาจ